หัวข้อที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของแถวคอยเชิงบุริมภาพเนี่ยนะครับ หรือที่เรียกว่า Priority Queue เนี่ยนะฮะมีดังต่อไปนี้นะครับ เราจะเริ่มด้วยการนิยามว่าแถวคอยเชิงบุริมภาพเนี่ยคืออะไร แน่นอนเป็นแถวคอยอย่างหนึ่งแต่มันมีความแตกต่างกับแถวคอยที่เราได้เรียนมาอย่างไรนำเสนอวิธีสร้าง Priority Queue เนี่ยนะครับด้วยสิ่งที่เรียกว่า binary heap หรือ heap แบบทวิภาค ตามด้วยตัวอย่างการใช้งานแถวคอยเชิงบุริมภาพเนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะนำเสนอทั้งหมดสามตัวอย่างด้วยกัน เริ่มด้วยการเรียงลำดับแบบ heap ซึ่งเป็นวิธีเรียงลำดับที่ได้ประสิทธิภาพเชิงเวลาที่ดี การเลือกข้อมูลตามอันดับ และปิดท้ายด้วยการหารหัสฮัฟแมนแถวคอยเชิงบุริมภาพเนี่ยหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Priority Queue เป็นแถวคอยชนิดพิเศษอย่างหนึ่งที่ข้อมูลสามารถลัดคิวได้ในแถว ที่ผ่านมาเราเจอแถวคอยประเภทตรงไปตรงมานะครับ ใครมาก่อนก็ได้ออกจากแถวก่อน ต่อเข้าแถวไปเรื่อยทีละตัวทีละตัวข้อมูลทีละตัวเนี่ยนะครับ แต่แถวคอยเชิงบุริมภาพเนี่ยเขากำหนดให้ข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสำคัญ หรือที่เรียกว่า priority เนี่ยนะครับกำกับข้อมูล ตัวไหนสำคัญมากก็ลัดคิวไปอยู่ณหัวแถวแน่นอนมันก็จะมีบริการเหมือนเหมือนแถวคอยที่ผ่านมานะครับ คือบริการที่ถามว่าแถวคอยว่างไหม บริการถามจำนวนข้อมูลในแถวคอย บริการดูข้อมูลที่หัวแถว บริการเพิ่มข้อมูลเข้าไป เอ็น คิว แล้วก็บริการลบข้อมูลออกจากคิว ในมุมมองมันก็คือแถวคอยแบบหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าที่แตกต่างก็คือไอ้เจ้า peek เนี่ยกับ ดี คิว เนี่ยนะครับ ตัว ดี คิว จะลบข้อมูลที่มีความสำคัญสูงสุดในแถวออกมา ในขณะที่ peek ก็จะเป็นการขอดูข้อมูลตัวที่สำคัญที่สุดในแถว ถ้าเขียนเป็น interface priority queue เนี่ยนะครับ มันก็คือ queue อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น interface นี้ก็จะ extend จาก queue ของเดิมที่เราเจอกัน เพียงแต่ว่าเราก็จะนิยามแค่เติมความหมายลงไปเท่านั้นเองนะครับ ในเชิงของหมายเหตุว่าไอ้เจ้า ดี คิว เนี่ย มันเป็นการลบข้อมูลตัวสำคัญสุดนะ แล้วก็ peek เนี่ยเป็นการขอดูข้อมูลตัวที่สำคัญสำคัญที่สุดในแถว จริงๆแล้วมันก็จะมีบริการทุกอย่างนะครับ เหมือนคิวทุกประการ มาดูตัวอย่างการใช้งานครับ เราก็จะมีท่อเสมือนกับเป็นแถวนะครับ ที่เก็บข้อมูล เอ็น คิว ก็เป็นการเข้าแถว เข้าไปในแถวนะครับ ซึ่งก็เข้าด้านท้าย ส่วน ดี คิว ก็ออกจากหัวแถว สมมติเรามีการสร้างนะครับ ขอ priority queue หนึ่งแถวนะครับ ชื่อว่า queue เราสร้างจากสิ่งที่เรียกว่า binary heap นะครับ ที่จะพูดต่อไปว่ามีโครงสร้างภายในอย่างไร แต่ในมุมมองของการให้บริการก็จะเหมือนกับแถวคอยทั่วไป ขั้นแรกเราเพิ่มข้อมูลเลขห้าเข้าไปนะครับ ในที่นี้ก็จะใช้ตัวเลขนี่แหละ เป็นตัวกำหนดความสำคัญ ตัวเลขที่มีค่าความสำคัญสูงนะครับ ก็จะมีตัวเลขตรงเนี้ยมาก ฉะนั้นห้าก็เข้าไป เพิ่มสามเข้าไปนะครับ สามก็เข้าไป เพิ่มเก้าสิบเก้า ในมุมมองก็คือเหมือนเหมือนกับเก้าสิบเก้าเนี่ยลัดคิวไปอยู่หัวแถวนะครับ เพราะเก้าสิบเก้าเนี่ยมีความสำคัญสูงสุด ถ้ามีการ ดี คิว ตอนนี้ เก้าสิบเก้า ก็ออกมาก่อน ถ้าเราเพิ่มสี่เข้าไป ก็จะมีการจัดลำดับความสำคัญใหม่ ถ้าลบ ดี คิว ตอนนี้ ก็ย่อมต้องได้ห้าออกมา หรือความจริงเราจะมองในอีกรูปแบบนึงก็ได้นะครับ คือเมื่อกี้เป็นรูปแบบมุมมองของผู้ใช้นะครับ ว่าเมื่อไหร่เพิ่มเนี่ยจะมีการจัดลำดับความสำคัญให้ข้อมูลเนี่ยตัวมากสุดมันไปอยู่หัวแถวเสมอ เราจะมองในมุมที่ว่าข้อมูลเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็เรียงตามลำดับที่มันเข้ามาแหละ สามเข้าไปนะครับ เพิ่มเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าก็เข้าไป แต่เมื่อไหร่ที่เราขอ ดี คิว เนี่ย มันค่อยไปดึงเอาตัวมากสุดออกมา อันอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในมุมมองผู้ใช้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือขอตัวมากสุดก็จะได้ตัวมากสุดณขณะนั้นออกมา แต่ภายในอาจจะไม่ได้จัดเข้าแถวเรียงตามความสำคัญหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นเป็นเรื่องของโครงสร้างภายใน ถ้ามีการเพิ่มสี่ก็สี่ก็เข้ามา ขอ ดี คิว ก็ได้ห้าออกไป อันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามุมมองผู้ใช้เนี่ยเรารู้แต่ว่าทุกครั้งที่ผม ดี คิว เนี่ย ผมจะได้ข้อมูลที่มีค่ามากสุดที่มีค่าความสำคัญมากสุดออกมานะครับแต่ภายในจะเก็บอย่างไรนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องว่ากันต่อไป